ตอนเช้าเจอครูทำไงคะ สวัสดีค่ะคุณครู อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้ตอนเช้า เราจะมาทำอะไรก่อน
ออกกำลังกาย
ทำอะไรคะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายทั้งหมดยืน ฟังนะคะ วันนี้เราจะเคลื่อนไหวร่างกายของเราตามจังหวะที่คุณครูเคาะ ถ้าครูเคาะ
เร็ว
เคาะช้าๆให้เคลื่อนไหวเป็นไง
ช้าช้า
ช้าๆ ถ้าครูเคาะเร็วขึ้นให้เคลื่อนไหวเป็นไง เร็วถ้าครูหยุด ต้องทำไมคะ พร้อมไหมคะ น้องสามารถเคลื่อนไหวร่างกายเคลื่อนที่ไปได้รอบห้องเลยพร้อมไหมคะ อ้าว ถ้าหยุดแล้วเป็นไงคะ หยุด อ้าวไม่ ถ้าหยุดแล้วต้องเป็นไงคะ หยุด อยู่ให้นิ่งที่สุด เอาไหม อ่าพร้อมไหมคะ จับมือเป็นวงกลม แตงโมลูกใหญ่ๆแต่วิ่งได้แต่ไม่แตงเล็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆไม่แตงเล็กๆกลายเป็นแตงผลใหญ่ อ่าทุกคนแถว ทุกคนแถว อ่าเราจะออกกำลังกายก่อนหมุนไหล่ สิบครั้งหนึ่ง หกเจ็ดแปดเก้าสิบ กระโดดสิบครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หมุนเข่าสิบครั้งเอาหนึ่งสองสามสี่ห้านับด้วย เจ็ด อ้าวเหนื่อยหรือยังคะ นั่งลง แตะหนึ่งแตะหนึ่งแตะสองแตะหนึ่งแตะห จ้องและมองจ้องและมองแตะสองแตะหนึ่งต่อไปชก ชกหนึ่งชกสองชกหนึ่งชกหนึ่งชกสองจ้องและมองจ้องและมองชกสองชกหนึ่งต่อไปยิ้มยิ้มด้วย พร้อมไหมคะอ่ะยิ้มหนึ่งยิ้มหนึ่งยิ้มสองยิ้มหนึ่งยิ้มหนึ่งยิ้มสอง จ้องและ ยิ้มสองยิ้มหนึ่ง ลมหายใจ ลมหายใจออกดังดอกไม้ ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศอันบางเบาปิดตาทั้งคู่
ปิดตาทั้งคู่
ปิดหูสองข้าง
ปิดหูสองข้าง
ปิดปากเสียบ้าง
ปิดปากเสียบ้าง
แล้วนั่งสบาย
แล้วนั่งสบาย
ฝืนเปิดตาดู
ฝืนเปิดตาดู
ฝืนเปิดหูฟัง
ฝืนเปิดหูฟัง
รังแต่จะวุ่นวาย
รังแต่จะวุ่นวาย
ปัญญาจะหาย
ปัญญาจะหาย
สมาธิก็จะหาย
สมาธิก็จะหาย
เสียดายเวลา
เสียดายเวลา
ตั้งจิตภาวนา
ตั้งจิตภาวนา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
พุท
พุท
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
โธ
โธ
สงบนิ่งนิ่ง
สงบนิ่งนิ่ง
ดาราหลับตา อ้าวลืมตาค่ะ พร้อมเรียนหรือยังคะ พร้อมเรียนหรือยังคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่อง แม่สี
แม่สี
เออกับการผสมสี เราจะเอาแม่สีมาผสมกันให้ได้มาเป็นลูกสี ดูซิว่าวันนี้เราจะได้สีใหม่กี่สีพร้อมไหมคะ พร้อมเรียนไหมคะ อ้าว นั่งเป็นกลุ่ม ดูนะคะ คุณครูจะ ให้ดูว่าวันนี้เราจะใช้อุปกรณ์อะไร อันนี้อะไรคะ
ขวด
ขวดเหรอ อะไรคะ ที่เราไว้กินน้ำอะไรเอ่ย เขาไม่เรียกว่าขวดเขาเรียกแก้วน้ำ
แก้วน้
แก้วน้ำ
แก้วน้ำ
แต่ละกลุ่มจะได้แก้วน้ำกี่ใบคะ สองหรอนับดีๆกี่ใบคะ สามใบเก่งมากแต่ละกลุ่มจะได้แก้วน้ำสามใบ ได้ถาดแล้วก็ คิตตี้อะไรคะแก้วตวง
แก้วตัว
ได้แก้วตวงแล้วก็มีแม่สีกี่สีคะ
สองสี
สองสีเหรอน้องอ่ะ
สามสี
กี่สีคะ
สามสี
สามสีมีสีอะไรบ้าง
สีแด
สีแด
ง
ง
น้ำเงิน
น้ำเงินเก่งมากสีเหลืองเก่งมากฟังนะคะเวลาเราเทน้ำจะต้องเทบนถาดของเราให้เรียบร้อยไม่อย่างนั้นน้ำมันจะหกเลอะเทอะได้ยินไหมคะ เสร็จแล้วเราจะเท ผสมสี โยโย่ดูนะ เราจะเทผสมสีนะคะ เราจะใช้แม่สีเทสีน้ำเงินก่อน ให้เต็มหนึ่งแก้วแล้วก็เทไปในแก้วที่เราจะผสมจัมโบ้เสร็จแล้วเราอยากเอาสีสมมติว่าเราจะเอาสีเหลืองสมมติก็เททำไมเทสีเหลือง แล้วก็เทไปในแก้วผสมแล้วก็เขย่าเบาๆเขย่ายังไงคะ เบาๆเขย่ายังไงคะเออเขย่าเบาๆให้สีผสมกันแล้วดูซิว่ามันจะเป็นสีอะไร นะคะ เออไม่รู้แต่ แต่ ตอนที่เราทดลองจะต้องมีเพื่อนในกลุ่มของเราหนึ่งคนชัยวัฒน์ดูนะจะมีเพื่อนของเราหนึ่งคนในกลุ่มจะต้องเป็นคนทำไมคะ เออระบายสีว่า เอ๊ะ ตอนแรกเห็นตาไหมคะ ตานี้เขาบอกว่าสีที่หนูเห็นไหมตอนนี้เราเห็นกี่สี
สามสี สามสี
เออเราเห็นสามสีก็ต้องใช้สี
สามสี
สามสีมาระบายสีอะไรบ้างเราก็ดูสีที่เรามองเห็นเข้าใจไหมคะเสร็จแล้วตรงนี้ตรงพู่กันเขาบอกว่าโยโย่เขาบอกว่าสีที่ได้จากการทดลอง ตอนที่มีเพื่อนหนึ่งคนเทสีสีน้ำเงินเทไปละเพื่อนที่เป็นคนระบายก็ต้องทำไมคะระบายสีอะไร สีน้ำเงิน อ่ะแล้วเพื่อนก็เทสีเหลืองอีกคนที่ระบายก็ระบายอะไร สีเหลืองเสร็จแล้วสมมุติว่ามันมีสีเกิดมาใหม่ มันมีสีใหม่เกิดขึ้นมา เพื่อนที่ระบายก็ต้องทำไมคะ ช่วยกันดูแล้วก็บอกเพื่อนว่ามันเป็นสีอะไรเพื่อนที่เขาระบายเขาจะได้ระบายถูกใช่ไหมคะ ทีนี้สีต่อไปเราก็จะได้ดูได้แล้วว่าเอ๊ะสีเมื่อกี้สีแดงเออสีน้ำเงินกับสีเหลืองผสมไปหรือยังถ้ายังเราก็ผสมถ้าผสมแล้วเราผสมซ้ำไหมคะ ไม่แล้วเพราะเรารู้แล้วว่าจะเป็นสีอะไรพร้อมไหมคะ อ้าว กลุ่มแพนด้ามารับอุปกรณ์ค่ะ มา อ้าว มารับอุปกรณ์
ผมจะมาแล้ว
พร้อมไหมคะ
สีแดงสีน้ำเงินสีเหลือง สีแดงผสมกับสีเหลือง กลายเป็นสีส้ม สีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองกลายเป็นสีเขียว สีแดงผสมกับสีน้ำเงินกลายเป็นสี สีม่วง
เอาตบมือให้เพื่อนค่ะ